คือมันบ้าบอคอแตกกันไปหมดแล้วประเทศไทยเนี่ย ถ้ามันจะมีแผนชนิดอย่างว่าจริงๆเนี่ยใครล่ะครับเขาจะไปบังอาจเอา พระนามของมหาราชผู้กู้เอกราชชาติไทยมาทำผู้ยี่ผู้ยำอย่างนี้ มีแต่คนเขาเทิดทูนเชิดชู องค์ตากสินมหาราช แล้วมันจะมีพรรคการเมืองไหนมีนักการเมืองที่ไหนเขียนในเรื่องพันอย่างนี้เป็นล่ะ ไม่มีละครับพรรคการเมืองผมประกันให้เลยแม้กระทั่งพรรคประชาธิปัตย์มันก็ไม่เขียนแผนอย่างเนี้ย คนเขียนแผนน่ะคือไอ้พวกทหารเสที่มันจบแล้วไม่มีงานทำ แล้วมันก็มาหลอกต้มไอ้รัฐบาลหน้าโง่ แล้วก็หยิบไอ้เรื่องพันนี้มาขยายความกันสนุกสนานกันไปอย่างว่า เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะร่วมสนุกด้วยก็จะบอกว่า นอกจากแผนตากแดดหนึ่งแล้ว ต่อไปคุณก็จะวางแผนอเล็กซานเดอร์มหาราช ทีนี้ละมึงเจออเล็กซานเดอร์แล้วมึงจะเอาอะไรมาแก้ปัญหาเนี่ยอยากรู้ และไม่แน่ถ้าหากว่ายังสู้รบกันไม่จบไม่สิ้นก็อาจจะมีแผนนโปเลียนหนึ่ง ทีนี้ก็ขี่ม้าขาวมาเลย แหมพี่น้องครับ ผมน่ะสงสารจริงๆเลยรัฐบาลที่มันไม่มีความคิด